เขาจัดอันดับออกมาจาก Economist Intelligence Unit นะครับเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกปรากฏว่าปีที่แล้วเสียแชมป์นะจ๊ะแชมป์ปีที่แล้วเสียแชมป์ปีที่แล้วคือ
อ่ะ เวียน
นาประเทศ
ออสเตรีย
ถูกต้องเวียนนาออสเตรียเป็นแชมป์อันดับหนึ่งของโลกในปีที่แล้ว ปีนี้เป็นโคเปนเฮเกนของเดนมาร์ก
เดนมาร์ก
ซึ่งก็เป็นเมืองดีจริงๆอ่ะสแกนดิเนเวียนี่คือ
เขาได้จริง
ต้องต้องยืนปรบมือให้เลยอ่ะ
เขาเขาได้จริงๆอันนี้ก็ต้องให้เอ่อไส้กรอกอร่อยฮอทดอกฮอทดอกฮอทดอกอร่อย
คุณ
เอ๊ะหรือไอซ์แลนด์วะ
โคเปนเฮเกนคว้าคะแนนเต็มเลิศปะ
เต็มในทุกมิตินะ
ด้านความมั่นคงการศึกษาโครงสร้างพื้นฐานโอ้โหส่วนอันดับสองมีเวียนนากับซูริกของสวิตเซอร์แลนด์อยู่ร่วมกัน
ซึ่งเวียนนาตกมาจากอันดับหนึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้เวียนนาตกมันก็มีผลมาจากเรื่องของเสถียรภาพในเวียนนาที่ลดลงนะคะเพราะว่ามันมีความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมารวมทั้งมีเรื่องจำได้ไหมคะขู่วางระเบิดของ Taylor Swift
อืมอืม
มันก็เลยทำให้คะแนนตรงนั้นน่ะตกลงถามว่าซูริกเราเซอร์ไพรส์ไหมซูริกเราจะไม่เซอร์ไพรส์เพราะซูริกก็จะเป็นเมือง top อะไรอย่างนี้อยู่แล้วของสวิตเซอร์แลนด์เขาเขาเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วจริง
ครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็คือสองกับสามเขาก็ให้เป็นเวียนนากับซูริกอันดับสี่คือเมลเบิร์นของออสเตรเลียเคยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ
ๆค่ะ โอ้
The most livable city นะครับปีนี้ลงมาอยู่ที่อันดับสี่เช่นเดียวกันกับปีที่แล้วนะครับรักษาแชมป์เดิมไม่ได้อันดับห้ามาเป็นของสวิตเซอร์แลนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับคือเจนีวา
ค่ะ อืม
เจนีฟอันดับหกขึ้นมานะฮะซิดนีย์ออสเตรเลียมีคนบอกโอ้ยซิดนีย์เละซิดนีย์เละอยู่อันดับหกนะจ๊ะ
ไม่ใช่ธรรมดา
อันดับเจ็ดคือโอซาก้าของญี่ปุ่น
ชอบนี่นะ
ครองคู่กับโอ๊กแลนด์ของนิวซีแลนด์รั้งอันดับเจ็ดร่วมกัน
อืม
แล้วก็อันดับแปดอ่าอ่าเจ็ดกับแปดเป็นโอ๊กแลนด์กับนิวซีแลนด์อันดับเก้าคือเอดิเลดจากออสเตรเลียโอ้ยไม่รู้จักอ่ะ
ค่ะ มันไม่ได้ไปละ
เออไม่รู้จักเอดิเลดเออ
ไปไม่ถึง แวนคูเวอร์
แล้วก็แวนคูเวอร์คืออันดับสิบแคนาดา
อืม
ครับผม
Green Morning Show.